ชนวนเหตุกลุ่มสาวประเภทสองรวมตัวกันกว่า หนึ่งร้อย คนในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง ค่ะ เหตุมาจากต้องการกู้ศักดิ์ศรีคืนหลังสาวประเภทสองคนไทยเนี่ยถูกสาวประเภทสองชาวฟิลิปปินส์รุมทำร้าย ยี่สิบต่อสี่ จนทำแฮชแท็ก สุขุมวิท สิบเอ็ด ทะยานติดเทรนด์จนถึงเช้าวันนี้ค่ะสำหรับใครที่รู้เรื่องแล้วไม่เป็นไรนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปมหากาพย์กู้ศักดิ์ศรีกระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกมาให้ผู้ชมรับฟังกันค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะคะ หลังเกิดเหตุสาวประเภทสองรวมตัวกันนับพันคนค่ะ ภายในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง เนื่องจากมีสาวประเภทสองชาวไทย ถูกสาวประเภทสองชาวฟิลิปปินส์นะคะ ถูกรุมทำร้ายค่ะ จาก ยี่สิบต่อสี่ ที่สน.ลุมพินี พบว่านะคะ มีกลุ่มสาวประเภทสองรวมตัวกันมากกว่า หนึ่งพัน คนอยู่ที่หน้าโรงพักค่ะ เพื่อติดตามความคืบหน้าของคดี หลังจากที่ตำรวจเนี่ยได้เชิญผู้เสียหาย และผู้ที่เกี่ยวข้องให้มาข้อมูล เพื่อดำเนินการทางคดีค่ะ ผู้สื่อข่าวสอบถามหนึ่งในเพื่อนของผู้เสียหายนะคะ เล่านะคะว่าเหตุเกิดเมื่อเวลาตีห้าค่ะ ของวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง ขณะที่กลุ่มเพื่อนซึ่งเป็นสาวประเภทสองไปนั่งรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ณ ริมถนนสุขุมวิทใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วเกิดไปเจอกับกลุ่มสาวประเภทสองชาวฟิลิปปินส์ที่เคยมีเรื่องเขม่นกันมาก่อนค่ะแล้วก็เกิดมีปากเสียงกัน ก่อนจะออกไปลงไม้ลงมือกันนอกร้านค่ะ จนถึงขั้นรุมทำร้าย โดยฝ่ายสาวประเภทสองฟิลิปปินส์นั้นมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ คน ขณะที่ฝ่ายสาวประเภทสองคนถ่ายเนี่ยมีเพียง สี่ คนเท่านั้น ทำให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ แต่ต่อมานะคะ ภาพเหตุการณ์รุมทำร้ายเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลค่ะ ทำให้สาวประเภทสองคนไทยเนี่ยรู้สึกถึงการถูกเหยียดหยาม จึงไปรวมกันที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นที่พักของสาวประเภทสองที่เป็นคู่กรณีค่ะ ที่อยู่ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุโดยไม่ได้มีการนัดหมายกันแต่อย่างใดค่ะ ส่วนที่มากันก็เพื่อหวังกู้ศักดิ์ศรีสาวประเภทสองคนไทย แต่ทางตำรวจนะคะได้เข้ามาห้ามปรามขอความร่วมมือไม่ให้ก่อความรุนแรงขึ้นอีกค่ะ ก่อนที่เหตุการณ์จึงจะสงบลงค่ะ พลตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนค่ะ ผู้กำกับการสน.ลุมพินีเปิดเผยนะคะว่าหลังทราบเรื่องเนี่ยตำรวจได้นำกำลังไปดูแลความเรียบร้อยในจุดที่มีการรวมตัวกันภายในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุความรุนแรง ก่อนจะเชิญให้ฝ่ายผู้เสียหายมาพูดคุยที่สน.ลุมพินีค่ะโดยยืนยันนะคะว่าจะให้ความเป็นธรรม ใครผิดก็ว่าไปตามผิด ซึ่งขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างการสอบปากคำของผู้เสียหาย เพื่อพิสูจน์ทราบแน่ชัดว่าผู้ก่อเหตุเป็นใคร ก็จะเชิญตัวมาให้ปากคำต่อไปค่ะ แล้วจะตรวจสอบถึงการเดินทางเข้าประเทศนะคะว่าเข้ามาทำงานได้ถูกต้องหรือไม่ด้วยค่ะจากนั้นนะคะได้มีการขอความร่วมมือให้ทางสาวประเภทสองที่มารวมตัวที่โรงพักแยกย้ายกันกลับบ้านไป ซึ่งก็ยอมปฏิบัติตามด้วยดีค่ะค่ะผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังจุดที่มีการรวมตัวที่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งค่ะ ภายในซอยสุขุมวิท สิบเอ็ดทับหนึ่ง นะคะ ซึ่งเป็นโรงแรมที่สาวประเภทสองชาวฟิลิปปินส์คู่กรณีพักอาศัยอยู่ค่ะ พบว่ายังมีสาวประเภทสองคนไทยรวมตัวกันอีกจำนวนมากนะคะ พอทีมข่าวไปสอบถามก็ได้รับคำตอบว่าอยากจะเจอเพื่อเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะการกระทำเช่นนี้เหมือนหยามศักดิ์ศรีสาวประเภทสองคนไทย โจทก์ต้องมีการนำตำรวจสน.ลุมพินีมาดูแลความสงบเรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นอีกค่ะ ทางผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์สาวประเภทสองรวมตัวดังกล่าวนะคะ แฮชแท็กสุขุมวิทสิบเอ็ด ได้พุ่งทะยานติดเทรนด์อันดับหนึ่งใน X หรือ Twitter ค่ะ โดยมีการแชร์คลิปพร้อมรายงานเหตุการณ์ดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก โดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีมีผู้โพสต์นะคะผ่านแฮชแท็กนี้แล้วมากกว่า สองจุดสองเจ็ด ล้านโพสต์ค่ะ